พามากินลาบดอนแต้ว ไอ้ไว้ไล่มา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พ่อค้าแม่ค้าสวัสดีครับผม
กองไว้ตรงนั้นแหละ
ฉันยกมือไหว้แล้วมี welcome drink ให้แล้วนะ
วันนี้มากินของฟรี
แก ตั้งแต่ออกงานมาฉันยังไม่เข้าร้านสักทีเลยแกไปร้าน
ฉันพาน้องไปกินแล้วน้องมันติดใจ
ฮะ ไหน อะไรนะ
กินเบียร์ได้ไหม
ไปจะถึงร้านแล้วนี่ได้
ไปถึงแล้วจอด
มีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาขายน้ำนะคะ
อันนี้ชื่ออะไร
น้ำปิ่นทิพย์ค่ะ เทใส่ขวดนี้ก็กินได้เหมือนกันนะคะทุกคน
ช่างใหญ่สั่งลาบเป็ดกา คัดอะไร ต้มกระดูกอ่อนมีตำแตงได้ดิทำแทง เอาไหม ทำแทง ลิงบอกว่า เย็นไม่ได้นี้ เขาอยู่โพธิ์ศรี
มาทำอะไรบนสี
อบรม ตอนเย็นตอนเย็นไม่ได้นี้มัน หนังสารขึ้น
มันย้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่รู้มันไม่ได้บอก
น้ำดื่มฟรีบริการตัวเองนี่ป้าเขาหยิบมาให้เสียตังค์นะมึงเรียบร้อย
สั่งอะไรไปแล้วนะ มีคอหมูไหมคะนี่ เอาคอหมูย่าง
นี่นี่ นั่นคออยู่ก็ คอหมู
พี่พี่ก็มาให้เรียบร้อย
พี่คะมี พี่คะมีหอย
โอ้ยสาวเสิร์ฟคืองามเถอะ
หอยดอง งั้นเอาเป็นแค่ตำใส่สั่งตำอะไรแล้วก็ได้
ยังไม่ได้สั่ง
เอาตำป่าค่ะ เอาอะไรอีก จากตัง
เกรงใจเกรงใจคนจ่ายตังค์นึงเด้อ
นะคะ
อ่า
น่าจืดเลย
แกบอกแกเลี้ยงไม่ใช่นะจืดอะไรฉัน
ไม่เอานะ
พกตังค์ไปก๋วยเตี๋ยวสี่สิบบาทเองนะ
แม่งโคตรเร็วน่ะ เพราะนั่นน่ะมานั่งกินขนมจีนส้มตำกันก็มะเขือน่ะสองคนสามคนผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหนองไผ่เนาะ เราไปที่หลังเราไปไปนั่งมันให้เราจ่ายเฉย
ใคร
ไม่รู้ใครแหละ
ผู้ใหญ่หนองไผ่ดิ
เออ
แค่นี้ไม่อิ่ม
ผู้ใหญ่หนองไผ่ก็เลี้ยงนะวันนั้นนะผู้ใหญ่หนองไผ่ก็จะเลี้ยงเนี่ยที่เดินมาโดนผู้ใหญ่หนองไผ่หักหลังเลย
แต่ผลปรากฏโทษที
ข้าวเหนียวดานะคะ
เขาไม่เอาสักบาท
เหรอ
ข้าวเหนียว
ฉันเอง
สี่
เรื่อง
อันนี้
ข้าวเหนียวสี่
ข้าวเหนียวจ่ายแล้วสั่งแล้ว
นะข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวค่ะ
โพสต์อันนี้นะ
อะไร
อันนี้อันนี้นะ
เออ
ซึ่งอันเนี้ยผมเคยแสดงแล้วแล้วคนก็จะเข้ามาอย่างเงี้ย
แล้วไง
เมื่อไหร่จะแก้ไขคะเมื่อไหร่จะยังไงซึ่งมันเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนทั้งนั้นเลย
เออเออ ใช่ใช่ใช่
ผมเนี่ยเนี่ยผมเลยผมไม่ว่าเนี่ยลองไปสังเกตดูให้ไปนั่งดู
เราก็จะบอกเขาแก้ไงมันก็ไม่หายหรอกมันอยู่กับคน
ขนาด
มันว่ามันงามน่ะ
ฉันก็งามอยู่นะแต่ฉันไม่ค่อยแสดงออก
โอ้ใช่
แล้วทำไมเขายกเลิกล่ะ
สวยแต่ไม่แสดงออกใคร
ที่โรงเรียนน่ะ
เขาไปเข้าค่าย น้องบุ๋มน่ะไปเข้าค่ายทิพย์ พุธหน้า จะไปสอนอสร
น่าจะลงใน
กูก็บอกมึงแล้วมึงแล้ว
ออกข่าว เอาตัดได้ตัดได้เป็นไร
ถ่ายวิดีโอป่ะ แชร์แล้ว
ส่งดีได้มีส่ง
ไปไหนล่ะนินทาหน่วยงานอยู่เมื่อกี้ <laughs> ลาบมาแล้ว
เหลืออะไรอีกเนื้อ ตำป่ากับคอหมูย่าง
ตำป่า
ย่าง
ข้าวเหนียวแกจะพออิ่มไหมนี่
อิ่มถ้าอิ่มก็นั่นเลย ผัดเผ็ดหมูป่าไหม กินเป็นไหม เขาบอก เขาบอกว่าตั้งแต่รู้จักกับพี่ทิพย์มาหนูก็กินทุกอย่าง
อันนี้ลาบ
ก็ตามสไตล์ฉันนั่นแหละเด่นอุ้ยเอาลูกว่า
เอาดินทามาเลยครับจะว่าอะไรเอาเดี๋ยวตัดเสียงได้
ดูเสียงตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้นะ
เออตัดเสียงได้
ธรรมดาฉันน่ะไปไหนก็มีแต่คนเครียด
ไปไหน ไปไหน
ทำไม
ก็เป็นอย่างนี้เลย
ลาบน้องนี
แกงหัวตาลไม่มีหมูเลย
ดอนแต้ว
เออ
โอ้ยหมูเต็มไปก็แกงกันเต็มหม้อ
อุตส่าห์ อุตส่าห์ตักก่อนแล้วลูกบอกหนูตักมาแล้วพี่ไม่ได้แค่นี้สำหรับเมื่อก่อน
อันนี้ลาบเป็ด
โอ้โหรสชาติ
โอ้ยล่วงลาบเป็ด
ไม่ใช่กับข้าวแล้ว
อะไรนะ
รสชาติครับไม่ใช่กับข้าวแล้ว
อร่อยไหม
กับแกล้มชัดอร่อยครับ คือคือ
กินกว่าจะต้องเก็บทรงให้อยู่
อร่อยเลย
Oh no.
<laughs> สั่งอะไรมากกับมืด มันยังสั่งเพิ่มอีกน่ะ อร่อยไหม
มะเขือเทศละลายในปากเลยค่ะทุกคน
กูเห็นมึงเคี่ยวอยู่ตอนนั้นมันบอกละลายในปากมึงอมไม่เฉยดิ นี่จะบอกว่า ถ่ายแบบนี้อันตราย เกิดมีใครมาก็จิก
โอ้ยมีดอก
นี่
หากยามเช้าดวงดาว ลาลับหายไป ที่ขอบฟ้า เพียงอ้อมแขนของเธอ คอยโอบกอดไว้ ไม่ให้ฉันหลุดลอย